เดี๋ยวเกาะรักมา ต้องพาเลยดิโห น้อยใจแย่เลย จะลงไหน จะได้บอกไง โอ้ทำเงียบพันเดี๋ยวไปโยง
อ๋อไม่ต้องจะลงแล้วรู้แล้วจะลงตรงนี้
เป็นอะไรอ่ะโอ้ย
ขอทางหน่อย
เดี๋ยวโอ้ยพี่ไปส่งเฮ้ย
โอ๊ย
น้อง
นี่ปล่อยโอ๊ยต่อด้วยค่ะปล่อยเดี๋ยวนี้นะ
โอ้โหอย่าดื้อดิ เดี๋ยวพี่ไปส่ง
ไม่ต้องไม่ไปแล้วนี่
เฮ้ย โอ้ย เจ็บนะ
โอ๊ย นี่ สักทางได้ไหม
เป็นร้ายที่สุดเลย
นี่มันที่ไหนกันเนี่ย เอาอีกแล้วอิน
เฮ้ยไอ้น้อง เรียนอยู่คณะเกษตรหรือเปล่าเนี่ย เอากล้วยมากินหน่อยเดี๋ยว เอามาทั้งถุงเลย เอามาเร็ว เออ รู้จักรุ่นพี่รุ่นน้องหน่อย น้องนวล กินกล้วยแขกไหมจ๊ะ
แม่ไม่ให้กินของคนแปลกหน้า
แต่มดแดงอ่ะชอบกินของคนแปลกหน้าค่ะ มดแดงกินเอง ทั้งถุงเลยก็ได้มดแดงชอบ
เงินฉัน มือถือฉัน คุณนะคะช่วยด้วยค่ะ
มีอะไรเหรอคะ
คือหนูกลับบ้านไม่ได้อะค่ะบ้านหนูอยู่ซอยอภิมโหฬารแล้วเมื่อกี้หนูกำลังจะนั่งรถเมล์กลับบ้านแล้วก็มีโจรมาขโมยเงินไปหมดเลยอะค่ะ หนูขอเงินสัก100ได้ไหมคะ
ใช่มุกใหม่ เคยได้ยินแต่ว่ามาจากต่างจังหวัดแล้วก็ไม่มีเงินกลับบ้าน นี่มามุกคุณหนูไฮโซหลงทางอยู่ซอยอภิมโหฬารจริงเหรอ แถวนั้นน่ะมีแต่คฤหาสน์คนรวยอยู่กันทั้งนั้นนะ
แต่ว่าหนูไม่ได้โกหกจริงๆนะคะหนูเงินหายไปจริงๆอะไม่เชื่อดูในกระเป๋าได้เลยดูสิไม่มีเลยอะ เอาอย่างนี้ดีกว่าหนูขอยืม100นะคะแล้ว ถ้าให้ยืมเดี๋ยวหนูคืนให้เลยค่ะ1,000,000
มีเงินล้านเนี่ยแล้วมานั่งรถเมล์ทำไมยะฉันน่ะรู้ทันเธอแล้วนะ ไปเถอะ
นี่ แล้วถ้าแม่หนูนี่ก็มีเงินล้านหนึ่งจริงล่ะ
งั้นลิงมันก็คงจะออกลูกมาเป็นช้างแล้วล่ะ
ทำไมไม่เชื่อกันบ้างอะ ใจร้ายจังเลย พี่คะคือ หนูมีนาฬิกามาขายอะค่ะเนี่ยหนูขายถูกๆแค่100 เดียวเองนะคะเนี่ยโอ้โหสีสวยเนี่ยของแท้ของแท้จริงๆนะคะสนใจไหม
นี่ตกทองเหรอยะ สมัยเนี้ยยังมีแบบนี้อีกเหรอเนี่ย หน้าตาก็ดีนะแต่งตัวก็ดีไม่นึกเลยอ่ะใช้มุกเก่าๆแบบเนี้ยฉันไม่เชื่อเธอหรอก
อ๋อพี่คะพี่คะ
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่นะคะหนูพูดจริงๆนะพี่คะคือ พี่คะ คือหนูมีนาฬิกามาขายอะค่ะหนูขอแค่100 เดียวเองอะคือถ้าไม่ชอบนาฬิกาหนูมีสร้อยด้วยนะคะ มีต้มหูด้วยเป็นทองคำขาวเลยอะของแท้จริงๆนะคะพี่มีแฟนหรือยังซื้อให้แฟนไหม
ไม่เอา
คือคุณพี่คะ พี่คะ คือโอ้ยคุณพี่คุณแม่คนสวยจังเลยค่ะ เนี่ยหนูขายนาฬิกา คือหนูขายให้เลยเอาแบบ100 เดียวเองเลยอะค่ะ
สงสัยจะแก๊งเดียวกันเลยสิท่า แก๊งอย่างเงี้ยโดนแน่โดน
ไปหลอกเขาทำไมเนี่ย
นี่ มันดินหากินฉัน เธอไปหากินที่อื่นปะ โอ้ย เอาของเหมือนกว่ามาหลอกอ่ะ ไปที่อื่นเลย
นี่ไอ้สองคนนี่เลยวันนี้มาเป็นแก๊งเลยแก
สวยแล้ว
ที่นี่มันเอาไว้ไม่ได้แล้วนะตำรวจใช่ มันพวกหลอกลวงชาวบ้านนะเนี่ยตกทองตกเนี่ยอย่างนี้ไม่ได้เลยไว้ไม่ได้แล้ว
ผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปนะครับคือนักศึกษาสาวที่ไม่เคยผ่านเวทีการประกวดที่ไหนมาก่อนเลยนะครับท่านความฝันของเธอก็คืออยากเป็นนักร้องนะครับขอเรียนเชิญให้พบกับคุณแพทธินีครับ
สวัสดีค่ะแพทนะคะ เพลงนี้ที่แพทจะมาร้องนะคะ แพทอยากจะร้องให้กับเพื่อนสนิทของแพทค่ะ คนที่เขามาให้กำลังใจแพทในวันนี้ นั่งอยู่ที่นี่ แพทอยากจะบอกความรู้สึกกับเขา อยากจะให้เขารับรู้ถึงความรู้สึกของแพท ฟังได้เลยค่ะ
หนูจ๋า เป็นอะไรไปเหรอจ๊ะมายืนร้องไห้อยู่คนเดียวอ่ะ
หนูหลงทางอะค่ะคุณยาย โทรศัพท์ก็โดนขโมยอะเงินก็หายหมดเลยอะ
เอาแล้วทำไมหนูไม่โทรไปที่บ้านล่ะจ๊ะ
หนูไม่มีเบอร์บ้านนะคะ
ไม่มีเบอร์บ้านตัวเอง
หนูเอาเบอร์แมมไว้ในโทรศัพท์หมดเลยค่ะคุณยาย พอโทรศัพท์หายเบอร์มันก็เลยหายไปหมดเลยอ่ะ
เอาแล้วนี่บ้านหนูอยู่ไหนล่ะจ๊ะ
อยู่ซอยอภิมโหฬารค่ะคุณยายแล้วหนูก็นั่งรถมาแล้วมันก็เลยทาง หนูก็กลับบ้านไม่ถูกแล้วอะค่ะ
เอาอย่างนี้นะอ่ะยายให้นะ หนูอ่ะขึ้นรถเมล์ไปแล้วก็นั่งย้อนกลับไปที่เดิมที่หนูขึ้นรถมาน่ะนะยายหวังว่าหนูคงจำทางได้นะไม่แน่นะเผลอๆหนูอาจจะเจอกับคนที่เขากำลังตามหาหนูอยู่ก็ได้อ่ะ
ยาย
จ้า
คุณยายเนี่ยค่ะหนูขอบคุณมากเลยนะคะที่ทำไม่ได้คุณยายหนูต้องตายแน่ๆเลยหนูไม่รู้จะกลับบ้านยังไงคุณยายน่ารักจังเลยขอบคุณนะคะคุณยายโอ้ยเดี๋ยวหนูให้นาฬิกาคุณยายไปนะคะ
ยายให้น้ำไปกินอ่ะ ไปไหนซะแล้วล่ะ
ไม่อยากทำให้ลำบากใจ อยากที่เป็นเพื่อนเธอต่อไป เหมือนเก่า ก็ได้แต่เก็บมันเอาไว้ คำว่ารักถ้าพูดออกไป อาจจะทำให้เราห่างไกลฉันกลัว เก็บไว้ในใจของฉันคนเดียวก็พอ เมื่อไรที่เห็น เขาและเธอสองคน อยากจะตะโกน ว่าใจมันทนไม่ได้ ไม่อยากทำให้ลำบากใจ อยากจะเป็นเพื่อนเธอต่อไป เหมือนเก่า ก็ได้แต่เก็บมันเอาไว้ คำว่ารักถ้าพูดออกไป อาจจะทำให้เราห่างไกลฉันกลัว เก็บไว้ในใจของฉัน ไม่อยากทำให้ลำบากใจ อยากจะเป็นเพื่อนเธอต่อไป เหมือนเก่า ก็ได้แต่เก็บมันเอาไว้ คำว่ารักถ้าพูดออกไป อาจจะทำให้เราห่างไกลฉันกลัว เก็บไว้ในใจของฉันคนเดียวก็พอ
ขอบคุณมากค่ะ
เราเพิ่งรู้นะว่าแพทร้องเพลงได้ดีขนาดนี้
ก็ แหม ตอนออกค่ายอ่ะแพทก็ร้องประจำอ่ะไม่เห็นเสาจะชมแพทแบบนี้เลย
มันไม่เหมือนกันนะแพท แพทต้องชนะแน่เพราะแพทอะร้องเพลงได้ดีกว่าคนอื่นเยอะเลยนะ
แพทร้องออกมาจากใจอ่ะ เสารู้ไหม ว่าเพลงนี้เนี่ย แพทร้องให้เสาโดยเฉพาะเลยนะ เสาเนี่ย เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของแพทเลยนะ
แพทก็เหมือนกันแหละ เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเราเลยนะ
มันก็คงจะ ไม่มีคำไหนดีมากไปกว่านี้แล้วละมั้ง เนาะ ระหว่างเราเนี่ย มันเป็นได้แค่เพื่อนใช่ไหม
นี่แพท อย่าพูดเหมือนว่าแพทจะไปไหนสิ
แพทประกวดร้องเพลงชนะเนี่ย แพทก็จะได้ไปเป็นตัวแทนของนักศึกษา แล้วก็ไปประกวดต่อรอบสอง
ก็ดีนี่แพท แล้วแพทไม่รู้สึกดีใจเลยเหรอ
ไม่อะเสาเขาจะประกวดตอนช่วงปิดเทอมนี้อะ แล้วถ้าหากว่าแพทไปอะ แพทก็ต้องอดออกค่ายกับเสานะสิ
โหถ้าแพทไม่ไปนะ ค่ายเราคงเหงาหน้าดูเลย
มันก็คงจะ ไม่เป็นไรหรอกมั้ง มีตัวแทนแล้วไม่ใช่หรอ ก็ น้องอินไง
มันไม่เหมือนกันนะ
ใช่สิ แพทกับน้องอินเนี่ย มันไม่เหมือนกัน แพทเป็นได้แค่เพื่อน มันแตกต่างจากน้องอิน ใช่ไหมอะเสา
นี่แพท
ในฐานะที่เราเป็นเพื่อนสนิทกันที่สุดนะ
แพทถามตรงๆนะ เสารู้สึกยังไงกับน้องอินน่ะ
ไม่อยากทำให้ลำบากใจ อยากจะเป็นเพื่อนเธอต่อไป
นี้อาจธรรมดา ไม่มีค่าใดและก็ไม่เลิศเลอไม่มีเงินทองเหมือนอย่างใคร มี
ฮัลโหล ยายอินเหรอ นี่เธออยู่ไหนเมื่อไหร่จะให้ฉันไปรับสักทีฮะ
อืม จะเป็นไร จะเป็นไรฉันเองฉันคุยเอง ฮัลโหลยายอินอยู่ไหนไปเที่ยวอยู่ไหนจ๊ะจะให้ไปรับหรือยังจ๊ะ ใคร แกเป็นใครทำไมมารับแค่นี้ใครไป เสียงผู้ชายอ่ะน่ากลัวด้วยอ่ะ
แล้วยายอินอยู่ไหนยายอินอยู่ไหนยายอินอยู่ไหนยายอินยายอิน
สวัสดีครับ